หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับใน episode นี้มาอัปเดตนะคะข่าวกระแสข่าวต่างๆของคุณอวี้ซูซินนะคะนางเอกขวัญใจคนไทยอีกคนหนึ่งนะคะตอนนี้มีประเด็นข่าวเนาะว่าคุณอวี้ซูซินกับคุณจางห้าวเย่นั้นมีการปะทะกันผ่านทางโลกออนไลน์นะคะเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันค่ะซึ่งข่าวนี้นะคะแอดวานเอามาจากนะคะคุณฉีชือกัวค่ะซึ่งก็เป็นผู้ที่เขียนข่าวนี้ไว้บนโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมนะคะปี 2025 ที่ผ่านมานะคะก็คือเขาเริ่มต้นบทความข่าวบอกว่าข้อพิพาทระหว่างนะคะทางเจ้ารู้ซือแล้วก็อวี้ซูซินเมื่อเร็วๆนี้ก็ก่อให้เกิดปรากฏการณ์นะคะผีเสื้อปีกผีเสื้อที่ไม่คาดคิดมาก่อนค่ะก็น่าเป็นห่วงที่การที่จางห้าวเย่นั้นยกย่องเจ้าลู่ซือนะคะบนโซเชียลมีเดียก็ได้จุดชนวนความบาดหมางระหว่างนักแสดงหญิงทั้งสองให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวตรงจุดนี้นะคะเดี๋ยวแอดวานทวนความทรงจำเพื่อนๆนิดหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแอดวานคิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับน้องเจ้าลู่ซือเลยนะเพราะว่าในการ live stream ในวันนั้นที่พูดเรื่องปูเสฉวนอะไรอย่างเงี้ยเจ้าลู่ซือพูดในลักษณะที่เป็นองค์กว้าง general สุดๆเลยทั่วไปสุดๆเลยนะคะแต่ว่าชาวเน็ตจีนบางกลุ่มนั้นเอาเจ้าลู่ซือไปโยงนะคะว่าเจ้าลู่ซือนั้นพูดถึงปูเสฉวนอะไรเงี้ยก็หมายถึงวีซูซินอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็เลยทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับเนาะก็ทะเลาะกันแล้วก็เรื่องราวก็ดูว่านักข่าวก็เอามาเขียนโจมตีจุดกระแสกันใหญ่เลยนะคะว่าทางด้านวีซูซินจะโกรธจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ออกมาตอบโต้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือข่าวมันออกมาว่าคือข่าวออกมาว่าศิลปินสาวสองคนนี้บาดหมางกันเลยนะเพื่อนๆคือเราก็งงไปหมดเลยตกลงแล้วเจ้ารู้สึกกับวีซูซินเขาจะมาบาดหมางกันเรื่องอะไรนะคะก็มีแต่เหล่าบรรดา เนติเซนนะคะชาวเน็ตที่จับแพะชนแกะรวมทั้งเหล่าบรรดาของแฟนคลับบางคนที่แบบ คิดน้อยใจร้อนนะคือคิดน้อยด้วยแล้วก็ใจร้อนด้วยก็ไปด่านะคะศิลปินฝั่งตรงข้ามแล้วก็เลยเกิดการจุดชนวนนะคะด่ากันไปมาก็เลยทำให้เกิดนะคะความวุ่นวายบนโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะเอาละค่ะทีนี้เราก็กลับมาที่เนื้อข่าวนะคะเขาบอกว่าความทรงจำนะคะของชาวเน็ตก็ดูจะไม่สั่นคลอนว่าทางด้านอีซูซินกับเจ้าลู่ซือนั้นไม่ถูกกันนะจะต้องไม่ถูกกันแน่ๆดังนั้นต่อมานะคะเมื่อทางด้านของ มีการเขาบอกว่าเนาะมีการชวนเชิญมีทางฝ่ายผลิตนะคะได้เชิญไปออกรายการเนี่ยคุณอีซูซินได้แซวคุณจางห้าวเย่ว่าหน้าตาของเธอนั้นคล้ายกับวิญญาณแมงมุมค่ะเพื่อนๆเธออิจฉาจางห้าวเย่ที่ใกล้ชิดกับหัวหน้าทีมด้วยถึงขั้นอยากจะดึงผมตัวเองออกเลยทีเดียวอันนี้ก็คือสิ่งที่แบบโอ้โหตายแล้วเป็นไปได้เหรออีซูซินก็ดูจะเรียบร้อยนะคะจะไปคิดจะไปทำอะไรอย่างนั้นได้อย่างไร ต่อมาค่ะเมื่อกระแสความนิยมของสาธารณชนเริ่มรุนแรงขึ้น ชาวเน็ตจำนวนมากต่างก็แห่กันไปที่โซเชียลมีเดียของอวี้ซูซินเพื่อวิพากษ์วิจารณ์อวี้ซูซิน แม้กระทั่งกล่าวหาว่าอวี้ซูซินนั้นกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงาน พวกเขาก็เชื่อว่าจางห้าวเย่ได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมนะคะ ก็จึงเรียกร้องให้อวี้ซูซินนั้นออกมาขอโทษจางห้าวเย่ต่อสาธารณชนค่ะ ชาวเน็ตบางคนถึงกับขู่จะคว่ำบาตรอวี้ซูซินนะคะ ไปกันใหญ่เลย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นอวี้ซูซินก็มีชื่อเสียงโด่งดังจากละครย้อนยุคหลายๆเรื่องนะคะ ก็ทำให้เธอมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นด้วย ภาพลักษณ์ที่น่ารักอย่างไรก็ตามเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เธอโด่งดังนะคะ ที่เธอต้องเผชิญกับความคิดเห็นเชิงลบอย่างกว้างขวางเช่นนี้ค่ะทำให้แฟนๆสูญเสียการควบคุมไปนะคะ แล้วก็ยิ่งทำให้กระแสต่อต้านจากสาธารณชนนั้นทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อความขัดแย้งบนโซเชียลมีเดียนั้นทวีความรุนแรงขึ้นเนี่ยอวี้ซูซินซึ่งดูเหมือนจะตอบโต้ในช่วงดึกๆนะคะกับเริ่มลบความคิดเห็นเชิงลบบ่อยครั้งขึ้น แล้วก็ถึงขั้นรายงานข่าวจากชาวเน็ตบางคนก็ลบไปด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่กระแสต่อต้านเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ก็ยังคงไม่จางหายไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่มีนะคะคำตอบใดๆออกมาจากอวี้ซูซินปัจจุบันนั้นจางห้าวเย่ได้เกษียณอายุนะคะออกไปจากวงการบันเทิงแล้วนะคะไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะแล้วก็มีสวนสัตว์ทำธุรกิจสวนสัตว์ใหญ่มากนะคะในจีนนั่นแหละเป็นของตัวเอง ซึ่งความคิดเห็นของสาธารณชนที่ยังคงปั่นป่วนอย่างต่อเนื่อง ก็นำไปสู่ข้อความแล้วก็รายงานมากมายจากแฟนๆของอวี้ซูซินบนโซเชียลมีเดียของเธอ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อการเปิดเผยผลงานของเธอและแม้กระทั่งข่าวลือนะคะเรื่องการปิดสวนสัตว์อีกด้วยค่ะท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้นะคะ จางห้าวเย่ก็เลือกที่ยังคงวิพากษ์วิจารณ์และตอบโต้บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่อไปนะคะ ในตอนแรกนั้นจางห้าวเย่ชอบคอมเมนต์นะคะที่อ้างว่าเธอนั้นรู้สึกเจ็บปวดค่ะ จากนั้นก็ปฏิเสธคำขอโทษของแฟนๆของอวี้ซูซินที่เข้าไปขอโทษขอโพยเนาะอาจจะเป็นเรื่องราวของการจะแบบกลัวถูกโดนฟ้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยโดยพาดพิงถึงภูมิหลังครอบครัวที่ขัดแย้งของอวี้ซูซินนับตั้งแต่เดบิวต์ขึ้นมาค่ะ จากนั้นเช้าตรู่ของวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ จางห้าวเย่ก็ได้แชร์รายงานเชิงลบของบล็อกเกอร์ด้านการเงินเกี่ยวกับภูมิหลังครอบครัวของอวี้ซูซินโดยพาดพิงถึงปัญหาต่างๆนะคะ เช่น การไม่ได้รับค่าจ้างแล้วก็การดำเนินงานที่ผิดกฎหมาย เธอยังได้แนบนะคะไฟล์วิดีโอที่เจาะลึกประวัติครอบครัวของอวี้ซูซินไว้ในหน้าแรกของเธอด้วย เธอก็ยังอ้างถึงลูกพี่ลูกน้องของเธอว่าเป็นคนวงในนะ โดยในว่านะคะมีเพียงคนในวงการเท่านั้นที่จะเข้าใจความคิดเห็นที่แท้จริงของคนรอบข้างค่ะ ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นการดูหมิ่นภาพลักษณ์ของอวี้ซูซินเป็นอย่างมากนะคะ การกระทำของจางฮาวเย่นั้นชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างเธอกับอี้ซูซินนั้นไม่ง่ายนักค่ะ และความลับมากมายถูกเก็บนะคะที่เคยถูกเก็บเป็นความลับ นี่ก็เปิดเผยออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ด้วยเหตุนี้การที่เธอเลือกที่จะพูดออกมาตรงๆ เช่นนี้ก็แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของเธอกับอี้ซูซินได้พังทลายลงไปแล้วค่ะชาวเน็ตจำนวนมากก็สนับสนุนการกระทำของจางฮาวเย่ โดยเชื่อว่าเป็นโอกาสนะที่จะเปิดเผยข่าวลือเชิงรบเกี่ยวกับครอบครัวของวีซูซิน เนื่องจากวีซูซินยังไม่ได้พูดถึงปัญหานี้โดยตรง หลายคนก็จึงหวังว่าการกระทำของจางฮาวเย่จะช่วยให้พวกเขาเปิดเผยความจริงได้ แม้จะมีกระแสความคิดเห็นที่ร้อนแรงต่อสาธารณชน แต่ว่าอีซูซินและทีมงานของเธอก็ยังคงนิ่งเฉยโดยมีเพียงจางฮาวเย่เท่านั้นที่ออกมาพูด ส่วนรายละเอียดในอดีตนะคะของพวกเขายังคงไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะคะ เห็นได้ชัดว่าการถกเถียงเชิงลบที่อีซูซินเผชิญมายาวนานนี้ ในฐานะบุคคลสาธารณะเธอควรมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคำถามเหล่านี้ ให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผล และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแฟนๆของเธอมิฉะนั้นความคิดเห็นเชิงรบของสาธารณชนจะยังคงหลอกหลอนเธอแล้วก็กลายเป็นคำตราหน้าที่ไม่สามารถเอ่ยถึงได้แล้วก็ส่งผลกระทบหลายแหล่งนะคะ ซึ่งณจุดนี้พอเราได้อ่านเนื้อความข่าวทั้งหมดแล้วพวกเราก็ จะรู้สึกว่าเราจะไปเอาอะไรกับอีซูซินล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าคนเขาอยากจะไป สืบเสาะเรื่องราวรายละเอียดนะคะที่เกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าภูมิหลังของครอบครัวของอีซูซินเนี่ยก็ยังมีผู้อาวุโสคนอื่นๆ ซึ่งเขาก็คร่ำหวอดแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆอยู่ในวงการธุรกิจนะคะ แม้กระทั่งสื่อบันเทิงก็มีบริษัทนะคะที่เป็นในเครือของธุรกิจของครอบครัวตระกูลของวีซูซินด้วย เพราะฉะนั้นก็ไปหาพวกเขานะคะ จะมาหาวีซูซินทำไม วีซูซินเป็นศิลปินนะคะ เพราะฉะนั้นเธอก็มีหน้าที่ในการถ่ายทำละคร เธอไม่ได้มีหน้าที่ไปทำธุรกิจ แล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่มาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องแบบจะต้องมาเป็นตัวแทนทั้งหมดของตระกูลใหญ่ขนาดนี้มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของวีซูซินนะคะ ก็ณจุดนี้ก็อีซูซินเพิ่งจะออกจากค่ายเอเจนซี่เก่าใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีข่าวแรงๆมาเรื่อยๆเลยนะคะ หลายคนก็แน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการสังเกตกันแบบนี้แหละ สังเกตว่าถ้าดาราที่หลุดจากปีกนะคะของเอเจนซี่แบบหมดสัญญาลงอะไรลงนะคะ ก็จะมีข่าวลือแบบขึ้นมาเยอะๆได้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็ทำให้คนก็โยงไปว่าเอ๊ะหรือมันอาจจะเป็นที่เรียกได้ว่า after shock ก็ได้ after shock จากบริษัทเอเจนซี่ซึ่งได้รับการยกเลิกสัญญาจากศิลปินไปนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่อยากจะให้ออกไปแบบขาวๆ clean ๆนะคะ ก็แถมเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปให้บ้างนะคะ แต่ณจุดนี้มันก็เป็นเหมือนข้อความหรือว่าเป็นบทละครในนิยายอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะก็ต้องไป ก็มีใครที่รู้ล่ะ ไม่มีใครรู้ยกเว้น ไอ้คนที่มันทำถ้ามีจริงๆใช่ไหมคะไอ้คนที่ทำไอ้คนที่วางแผนมันก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะก็ฟังหูไว้หูนะเพื่อนๆแล้วก็จริงๆแล้วการที่ไม่ถูกกันของดาราเนี่ยจริงๆพวกเขาคงจะไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากหรอกถ้าไม่มีชาวเน็ตเข้าไปช่วยกระพือด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนในเมื่อดังแล้วเนาะอีซูซินนี่ก็ดังมากๆนะเพื่อนๆแล้วก็อย่างปีที่แล้วปี 2024 ก็ประสบความแบบสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วกลุ่ม hater เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะอีซูซินก็มีเป็นของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็คิดเห็นเป็นประการใดนะคะกับเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างอีซูซินกับ ทางด้านของจางฮาวเย่บ้างก็สามารถที่จะพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้นะคะหวานลาไปก่อนนะคะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ